ประมือ นั่งลง
ถุงทองกำลังขอขนมกิน ถุงทองถุงเงินล่ะ ถุงเงินไปเส ถุงเงินไปเสถุงทอง เดี๋ยวเราจะไปตามหาถุงเงินนะครับ ตอนนี้ผมหา หมาอีกตัวหนึ่งของผมไม่เจอนะครับหมาตัวที่ชื่อว่าถุงเงินนะครับตัวเมียนะ ตอนนี้เห็นแต่ถุงทองตัวเดียวมันมากินอาหารมันมาขอกินขนมอยู่ตอนนี้นะครับแต่ถุงเงินเนี่ยหาไม่เจอนะครับเรียกหาก็ไม่เห็น โดยปกติแล้วนะครับเขาจะ มีที่เล่นอยู่ประมาณ3ที่หลักๆนะครับ เนี่ยเราจะไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือเขาจะมาเล่นกัน2ตัวกับถุงทองนะครับแต่ไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ไหมนะครับ ถุงเงินถุงเงิน ถุงเงินถุงเงิน เงียบกิ๊บ ไม่เจอ ไปอยู่ฝั่งนู้น เจอว่าฝน ไม่เจอปกติถ้าสมมติว่าเขาได้ยินเสียงเราเรียกเขาต้องออกมานะครับ แต่ตอนนี้ไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับเราไปดูฝั่งทางนู้น ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว ฝั่งนี้นะครับเขาจะชอบมาเล่น บริเวณลานตรงนี้นะฮะลานที่เขาไถไว้ตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีไหม คือหมาน้อยส่วนมากมันไม่ค่อยไปไกลนะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งนี้ไม่เจอจริงๆก็น่าจะ เขาน่าจะข้ามไปฝั่งไอ้ ที่ว่าการอำเภอแล้วนะครับเขาชอบข้ามถนนด้วย แต่เราขอมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นมาเร็ว ตรงนั้นตรงนั้น เนี่ยเขาชอบมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ ไม่มีเสียงตอบรับเลย ปกติถ้า โดยธรรมชาติของลูกสุนัขนะครับลูกหมาถ้ามันได้ยินเสียงเราเรียกมันต้องดิ้นนะครับมันต้อง ตัวนี้ติดคนไม่ค่อยไปไหนไกลนะครับไปไกลได้ไม่นานก็ต้องวิ่งกลับมา เพราะตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เดือนได้เดือนเดียว มันเลยติดคนไม่กล้าไปไหนไกลนะครับ ถ้าสองฝั่งนี้ไม่เจอจริงๆครับ คงจะข้ามถนนนะ เพราะน้องชอบข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับแต่เราจะข้ามไปดู รถเยอะซะด้วย น้องชอบไปเล่นกับพวกหมาตัวใหญ่อะหมาตัวใหญ่จะอยู่ในอำเภอหลายตัวเลยเป็น10ตัวเลยนะครับ โดยปกติน้องจะไปเล่นกับพวกตัวใหญ่นะ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ ดูดิครับพวกหมาใหญ่ก็นอนอยู่ตรงนี้เต็มเลย 3-4 ตัว แต่น้องไม่เห็นนะครับไม่เห็นน้อง ไปไหนวะ เนี่ยโดยปกติน้องจะมาเล่นกับพวกนี้แหละนะครับ ไปเล่นกัน 3-4 ตัวนะ ถุงเงินถุงเงิน ดำเห็นน้องว่าดำ เห็นถุงเงินบ่ มานี่ไหมมานี่มาลูก เห็นถุงเงินมาลูก ดำ น้องไปใส่เห็นน้องบ่ ตายแล้ว ผมก็ไม่รู้จะไปหาไหนแล้วครับทีนี้ เพราะว่าส่วนมากน้องก็จะมาประมาณนี้น้องจะมาเล่นแค่ทรายตรงนี้นะครับ แล้วก็ถนนตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าน้องอาจจะเห็น คนเห็นอะไรเดินแล้วก็วิ่งตามไปเพราะว่าโดยนิสัยของน้องเนี่ยชอบเล่นกับคนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า จะตามคนไปหรือเปล่า เราจะไปดูบ้านหลังนี้กัน เผื่อว่าน้อง ไม่มี มีแต่ไก่ มันวะ นี่ก็หาเกือบทั่วแล้วนะครับนี่ มันไปไหนวะ อันนี้หายของจริงนะครับนี่ ไม่เห็นจริงๆนะครับ ถุงเงินถุงเงิน เร็วมาเร็ว ถุงเงินมาเร็วถุงเงิน ไม่เห็นของจริงครับ ไม่รู้ไปไหน สงสัยต้องรอประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถ้าน้องหิวก็คงจะกลับมา เนี่ยเห็นแต่เจ้าถุงทองตัวเดียวเลย พี่ไปไหนถุงทอง พี่ถุงเงินไปไหน เห็นไหมลูก เมื่อเช้าเล่นด้วยกันอยู่เลยไปไหน มาแล้ว มันมาแล้วไปไหนมา ฮะ มันวิ่งมาเองนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย โห ไปลุยน้ำโคลนมาแน่นอน เงิน ไปไหนมาลูก ไป นึกว่าหายไปแล้วนึกว่าเขาอุ้มไปซะแล้วลูกมาเนี่ยเงิน บอกแล้วพ่ออย่าบอกว่าจะไปเล่นไกล ให้อยู่แถวบ้านตัวเอง เหรอ ถุงทองโกรธนะครับ ถุงทองไม่มีเพื่อนเล่นนาน โอ เคครับไม่เป็นไรครับน้องมาแล้ว <laughs> โอ้ใจหายหมดเลยว่าปกติน้องไม่เคยหายไปแบบนี้นะครับปกติเรียกก็คือต้องน้องจะมาแล้ว รอบนี้ก็คือ ต้องเดินตามหาขนาดนี้ยังไม่เจอนะครับจนน้องมาเองอ่ะ ก็ โอเคครับโล่งอกไปทีนะครับ <laughs> ไม่งั้นนี่แย่เลยนะครับนี่ นะสงสารน้องนะครับเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะครับเลี้ยงน้องมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ นะเราก็ผูกพันของเราเนาะนะครับ น้องก็เหมือนครอบครัวของเรานะครับ คนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยก็จะคงจะเข้าใจดีนะครับในตรงนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ <sighs> ลงไปทีนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สังกะรีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ